สวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้ทุกคนคนอยู่กับช่อง I confirm นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้อยู่กับรายการพามนักรีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวปืน nerf ครับที่เท่มากๆเลย นี่ครับผม เท่มากๆฮะ หลายคนก็อาจจะคิดว่าฮะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ คือเจ้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นปืน nerf ผมสั่งมาจากจีนนะอันนี้ นี่ครับ magazine ที่เขาเอาไว้ใส่มันจะอยู่ด้านข้าง เวลาปลดแม็กก็กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ คือผมชอบรุ่นนี้มาก เพราะว่ามันยิงง่าย มันจะแต่งของได้เยอะนะคะ แต่ข้อเสียของเจ้านี่คือเวลามันชักอะครับ สไลด์อะครับ มันจะชักยาก แต่ถ้าเรามีแรงแขนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาพอ เราเราก็จะดึงได้ง่ายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่า โอเคครับ อย่างแรกที่ผมจะแต่งทุกครั้งเลยครับ ทุกครั้งที่ผมแต่งอะไร ผมก็จะใส่ scope ก่อนเสมอ ดีที่สุดครับผม scope นะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่มันจะเวลาเราเล็งแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะค่อนข้างแม่นเลย โอเค ใส่เข้าไปอย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่สองเนี่ยเป็นเจ้านี้ครับ มันจะเป็นพานท้ายกึ่งเป็นปืนได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราใส่กระสุนลงไปใช่ไหมครับ แล้วเราก็ชักด้านล่าง แล้วก็กดยิงได้เลย แต่ถ้าอันนี้คือเราใส่เป็นพานท้ายปืนใช่ไหมครับ พอเราใส่ไปปุ๊บใช่ไหมครับ ตรงนี้มันจะแต่งได้ด้วย เผื่อเวลาเราจะเอานี้ไปเป็นปืนพกเราก็ใส่ scope ตรงนี้หรือ red dot อะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้เลย ส่วนหัวนะครับ หรือว่าลำกล้องตัวลำกล้องนะครับ ผมจะใช้เป็นลำกล้องแบบสั้นนะ เพราะจะมันจะจับง่ายแล้วมันเบา มันจะเหมาะสำหรับปืนนี้ เพราะว่ามันจับยาก แล้วมันค่อนข้างหนักนะครับ ส่วน magazine ที่เขาใช้ก็จะเป็น magazine แบบนี้นะครับ แบบหกนัดนะ ส่วนกระสุนที่ใช้ก็จะเป็นแบบโฟมอย่างนี้ปกติเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูแล้วกันเนาะ สักสี่นัดแล้วกัน เดี๋ยวผม warp ไปตอนที่ผมกำลังจะยิงเลยป่ะ โอเคครับ ก็ ถือเป็นปืนที่ดีมากเลยนะครับ อันนี้คือผมถือกล้องเองนะ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดูแล้วก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมขอปิดตอนนี้เลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe like share เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ